สวัสดีค่ะอ่านหนังสือกันนะคะเป็นความรู้เกี่ยวกับนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะซึ่งท่านมีนโยบายนะคะให้หน่วยงานทางการศึกษาได้นำลงไปขับเคลื่อนสู่การปฏิบัตินะคะผู้บริหารระดับสูงนะคะของกระทรวงศึกษาธิการนะคะก็จะมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและนายสิริพงษ์อังสกุลเกียรตินะคะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจํากระทรวงศึกษาธิการซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านเพิ่มพูนที่ชอบนะคะท่านได้มีนโยบายเรียนดีมีความสุข ลดภาราครูและบุคลากรทางการศึกษาปรับวิธีการประเมินวิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษาลดขั้นตอนมุ่งผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาคืนถิ่นยกย้ายกลับภูมิลำเนาด้วยความโปร่งใสไม่มีการซื้อขายตำแหน่งแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาจัดหาอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการ1ครู1แท็บเล็ต ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครองเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา a n y w h e r e a n y t i m e เรียนฟรีมีงานทํายึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางมีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือลดความเหลื่อมล้ําทางการศึกษาหนึ่งนักเรียนหนึ่งแท็บเล็ตองค์การหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพระบบแนะแนวการเรียนโค่งและเป้าหมายชีวิตการจัดทำระบบว่าผลรับรองมาตรฐานวิชาชีพ สกิลเซอร์ฟิิเคตผู้เรียนสามารถเรียนเพิ่มเพื่อรับประกาศนียบัตรในการประกอบอาชีพการจัดทำระบบและผลเทียรบระดับการศึกษาและประเมินผลการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนที่มีความสามารถเป็นเลิศไม่ต้องเสียเวลาในระบบประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายมีไรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำา l e r r t to Earn จับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะคะเป็นนโยบาย การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศและการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิตพลตํารวจเอกเพิ่มพลชิดชอบนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการประกาศการะทรวงศึกษาธิการเรื่องนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณพศ2567-2568ถึงตามที่คณะรัฐมนตรีได้กำหนดนโยบายการบริหารราชการแผ่นดินที่ยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยมีความสอดคล้องกับหมวด5หน้าที่ของรัฐและหมวด6แนวนโยบายแห่งรัฐธรรมนูญแห่งรา,นนงราชอาณาจาักรไทยพุทธศักราช2560จนตอนยุทธศาสตร์ชาติพุทธศักรา, 60, าช2 5 6 1ถึง2580คณะรัฐมนตรีได้ถแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเมื่อวันที่11ถึง12กันยายนพุทธศักราช2566 นโยบาย้านการศึกษาของรัฐบาลจะดำเนินนโยบายปฏิรูปการศึกษาและสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตมุ่งส่งเสริมให้เป็นคนดีมีวินัยภูมิใจในชาติรวมทั้งเสริมสร้างศักยภาพของผู้เรียนตามความถนัดส,งส่งเสริมการอ่านเพื่อสร้างอนาคตรสร้างไรายได้กระจายอำนาจการศึกษาให้ผู้เรียนได้เข้าถึงการเรียนรู้อย่างทั่วถึงมีอุปกรณ์การเรียนที่เหมาะสมต่อผู้เรียนแต่ละวัย และใช้เทคโนโลยีการศึกษาสมัยใหม่จะทำหลักสูตรและให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับความรู้ความสนใจของผู้เรียนส่งเสริมงานวิจัยและพัฒนาทั้งในด้านสังคมด้านวิทยาศาสตร์ประยุกต์แอปพลายไซแอน์และการวิจัยขั้นแนวหน้า f r o เ t i e ร์ร mm ีเ a ิร์เพื่อต่อยอดให้เกิดการพัฒนาองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมโดยไม่ละเลยการศึกษาประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของประเทศและการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติเพื่อให้มีความพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงทั้งทางเศรษฐกิจสังคมและการเมืองของโลกสมัยใหม่อย่างมีคุณธรรมและจริยธรรมให้ความสำคัญต่อการมีคุณภาพของครูทั้งประเทศรวมไปถึงครูแนแนวเพื่อช่วยให้นักเรียนได้รับคำแนะนำด้านเนื้อหาของวิชาการและการเข้าถึงข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจเลือกเรียนและประกอบอาชีพ รวมไปถึงการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจของนักเรียนทุกคนส่งเสริมการสร้างไรายได้ให้แก่นักเรียนนักศึกษาทั้งสายวิชาการและสายอาชีพให้มีไรายได้จากวิชาที่เรียนโอกาสฝึกงานระหว่างเรียนเพื่อสร้างบุคลากรที่มีทักษะและความสามารถตรงต่อความต้องการของการจ้างงานและที่สําคัญที่สุดรัฐบาลจะดําเนินการแก้ไขความเหลื่อมล้าทางการศึกษา ที่เป็นรากฐานสำคัญของความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกษิจที่เืิดขึ้นในสังคมไทยต่อมาเมื่อวันที่14กันยายนพศ2566รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ประชุมมอบหมายนโยบายการศึษาให้แก่ทุกหน่วยงานในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการอาศัยอำนาจตามความในมาตรา8และมาตรา12แหงพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการพศ2546 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุจึงประกาศนโยบายการศึกษาของกระทรวงสาธารณสุประจำปีงบป,ประมาณพศ2567-2568โดยมุ่งหวังให้ผู้เรียนทุกช่วงวัยได้รับการพัฒนาในทุกมิติทั้งในด้านโอกาสความเท่าเทียมความเสมอภาคคุณภาพและสมรรถนะที่สำคัญจำเป็นตามบริบทของประเทศและสังคมโลกเน้นให้ผู้เรียนเรียนดีมีความสุข ใช้หลักการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาจากทุกภาคส่วนดังที่กล่าวไว้ว่าจับมือไว้และไปด้วยกันเพื่อเป็นแนวทางให้ทุกหน่วยงานในสังกัดและในกํากับของกระทรวงศึกษาธิการนำไปใช้ในการขับเคลื่อนนโยบายดังนี้ 1. ลดภารลครูและบุคลากรทางการศึกษา1.1พัฒนาวิธีการประเมินวิทยฐานะครูและบุคลากรทางกษมมุ่งผลสำเร็จของผู้เรียนเป็นสำคัญ 1.2พัฒนาหลักเกณฑ์วิธีการแต่งตั้งโยย้ายโอนของครูลและบุคลากรทางการศึกษาให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ในภูมิลำเนาที่ตรงกับความประสงค์ของตนเองเน้นพิจารณาด้วยความโปร่งใสและไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน1นแก้ไขปัญหานีนสินครูลและบุคลากรทางกรารศึกษาให้เห็นผลเป็นรูปธรรม1.4จัดหาอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการให้เพียงพอและเหมาะสม 2. ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง 2.1เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรีมีงานทำยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางมีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้ใจ่ายเพื่อสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาจัดให้มีโรงเรียนคุณภาพหนึ่งโรงเรียนต่อหนึ่งอำเภอพัฒนาระบบการแนะแนวการเรียนโคชชิ่งและเป้าหมายชีวิตให้เป็นปรูปธรรมการจัดทำระบบวัดผลรับรองมาตรฐานวิชาชีพ สกิลเซอร์ฟิทิเคผู้เรียนสามารถเรียนเพิ่มเพื่อรับประกาศนียบัตรในการประกอบอาชีพการจัดทําระบบวัดผลเทียบระดับการศึกษาและประเมินผลการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนที่มีความสามารถเป็นเลิศไม่ต้องเสียเวลาเรียนในระบบประหยัดเวลาและประหยัดค่าใช้จ่าย2.6ผู้เรียนเรียนรู้และมีไรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทํา l e ARN TO EARN ในส่วนราชการหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการนำนโยบายการศาของกระทรวงศึกษาธิการประจําปีงบป,ประมาณพศ2567้า25ถึง2568ข้างต้นไปเป็นกรอบแนวทางในการจัดการศึกษาโดยดําเนินการจัดทําแผนปฏิบัติราชการให้สอดคล้องกับนโยบายดังกล่าวและแรายง,งานต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเพื่อพิจารณาต่อไปทั้งนี้ตั้งแต่วันที่14กันยายน2566เป็นต้นไป ประกาศณนะวันที่23พฤศจิกาย,ยน2566นารพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะนี่ก็เป็นนโยบายเรียนดีมีความสุขนะคะของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะคะที่มีนโยบายเรียนดีมีความสุขขอบคุณทุกท่านที่รับชมแนละฟังค่ะ